ออกแบบมาเป็นแบบ two in one ค่ะ เป็นได้ทั้งตัว Master แล้วก็รีโมทได้ในตัวเดียว ใช้งานด้วยระบบ Full Duplex ค่ะ สามารถพูดตอบโต้พร้อมกันได้ในทันที แถมยังมีระบบ Auto Frequency Hopping ด้วย ซึ่งจะช่วยเลือกช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้เราเองอัตโนมัติ ใช้งานด้วยคลื่น สองจุดสี่ GHz ที่เป็นแบบ Global Band ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อิมจะมาแนะนำไอเทมใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Saramonic ค่ะ นั่นก็คือ Saramonic Witalk ไนน์ SE Intercom ไร้สายที่เขาใส่สเปคมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ เจ้าตัวนี้จะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Saramonic Witalk ไนน์ SE ตัวนี้เขามีให้เราเลือกถึง ห้า เซตด้วยกันค่ะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ สอง ตัวไปจนถึง ห้า ตัวเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ทำงานแบบทีมใหญ่ ก็สามารถใช้ตัว master อีก หนึ่ง ตัวมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เก้า ตัวเลยค่ะ ส่วนสเปคของเขานะคะก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันไปทีละจุดทีละจุดเลยค่ะ มาเริ่มที่เรื่องแรกค่ะ สัญญาณ Saramonic Witalk ไนน์ SE ตัวนี้นะคะ เขาใช้งานด้วยระบบ Full Duplex ค่ะ ก็คือเราสามารถพูดตอบโต้พร้อมกันได้ในทันที และเขานะคะก็ยังถูกพัฒนามาให้ใช้งานด้วยคลื่น สองจุดสี่ GHz ที่เป็นแบบ Global Band ค่ะ ที่ได้รับใบอนุญาตแบบถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถตอบสนองต่อคลื่นความถี่ต่างๆ ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง แปด กิโลเฮิรตซ์ค่ะ แถมยังมีระบบ Auto Frequency Hopping ด้วย ซึ่งจะช่วยเลือกช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้เราเองอัตโนมัติ โดยจะมีค่า Latency ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่ วินาทีค่ะ ซึ่งระยะรับส่งสัญญาณของเขาเนี่ยก็ไกลมากๆนะคะ ถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร ระบบต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราได้ช่องสัญญาณที่เสถียรมากที่สุดค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เขาใส่เข้ามาค่ะ นั่นก็คือระบบ Noise Cancellation ที่มาในรูปแบบ ENC ค่ะ ซึ่งสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด สอง ระดับด้วยกันค่ะ ก็คือระดับ Strong และก็ Weak ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ทำให้เราโฟกัสการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่เขาก็มีแบตเตอรี่มาให้เราถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ ทั้งตัว master และก็ตัวรีโมท สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเขานะคะก็ยังมี ยู เอส บี ซี มาให้สำหรับเอาไว้ชาร์จไปใช้ไปด้วยค่ะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะคะก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบ two in one ค่ะ ก็คือเขาสามารถเป็นได้ทั้งตัว master แล้วก็รีโมทได้ในตัวเดียว เพียงแค่เรากดปุ่ม mute ค้างเอาไว้เป็นเวลา ห้า วินาที ก็จะสามารถสลับเป็นตัว master แล้วก็รีโมทได้ตามการใช้งานของเราค่ะ แถมตัว master นะคะ เขาก็ยังมีฟีเจอร์ Announce จะใช้ในกรณีที่เราต้องการให้คนได้ยินเสียงพูดของเราเพียงคนเดียวค่ะ เพียงแค่เรากดไปที่ปุ่ม Volume Control ค้างเอาไว้จนกว่าเราจะพูดเสร็จนั่นเองค่ะดูภายในกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายนอกเลยค่ะ เจ้าตัวครอบหูตัวนี้นะคะ เขาเป็น soft บุด้วยหนังคุณภาพดี ช่วยลดแรงบีบรัดค่ะ และเขานะคะก็สามารถเปลี่ยนได้โดยจะมีแถมให้ในเซ็ตด้วยค่ะ ที่ด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นแจ็ค ที อาร์ อาร์ เอส ที่สำหรับเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้ ถัดมานะคะก็จะเป็น ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จค่ะ ปุ่มการใช้งานนะคะก็จะมีปุ่ม mute เสียงที่ช่วยทำให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมี Volume Control ที่มาในรูปแบบหมุนเพื่อปรับระดับเสียงค่ะ ส่วนตรงด้ามไมค์นะคะก็จะมีปุ่ม Noise Cancellation มาให้ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีน้ำหนักที่เบามากๆเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบสอง กรัมเท่านั้นค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างค่ะว่าถ้าซื้อ Saramonic Witalk ไนน์ SE ไปแล้วจะได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกนะคะก็คือพระเอกของเราค่ะ นั่นก็คือ Witalk ไนน์ SE จำนวน ห้า ตัว แล้วก็จะมี Carrying Bag มาให้ หนึ่ง ใบค่ะ Drawstring Pouch มาให้ ห้า ชิ้นค่ะ Adapter หนึ่ง ชิ้น Charging Case ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี Foam Cushion จำนวน ห้า ชิ้น Number Stick มีทั้งหมด สาม สีค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็น User Manual ค่ะ และนี่ก็คือ Intercom ไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Saramonic นั่นก็คือ Witalk ไนน์ SE นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ทำงานอีเวนต์ คอนเสิร์ต ไลฟ์สตรีม หรืองานต่างๆที่ต้องใช้การสื่อสารระหว่างทีม อิมบอกเลยว่า Intercom ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยแหละค่ะ ใครที่สนใจสินค้านะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆจะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ